นักกฎหมายทนายความออกมาท้าคนนี้ฟ้องคนนั้นคนนี้ผมว่านะถ้าอยากจะฟ้องใครก็ไปฟ้องไม่ต้องมาท้ากันหรอก นะไม่มีใครก็กลัวใครอะไรกันหรอกนะวันๆก็เดี๋ยวก็ต้องฟ้องมันฟ้องมันฟ้อง นะก็ใครจะฟ้องร้องก็ไปฟ้องครับ ไม่ต้องมาโพสต์ท้าทายเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงอะไรต่างนะก็ปากนะเรื่องเด็กที่อ้างตัวเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าตัวแทนพญานาค ตัวแทนจิ้งเหลนจิ้งกืออะไรต่างนั้น ก็อยากจะให้ติดตามข่าวอย่างมีสติใครเป็นพ่อเป็นแม่มีเด็กอายุ5 ขวบ7 ขวบอะไรต่างๆ8 ขวบ9 ขวบก็อบรมสั่งสอนในทางที่ดีครับ ไม่ใช่อบรมสั่งสอนลูกตัวเองจนกลายเป็น เขาเรียกอะไร เทวดาจุติมาเกิดมันมีที่ไหนแล้วครับเทวดา จุติมาเกิดเป็นเด็กเป็นอะไรไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับอันนี้ก็ฝากนะใครเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อย่าไปทำร้ายลูกนะฮะ ลูกกลายเป็นเทวดามาเกิดอะไรมันไม่มีนะครับ นะอิทธิฤทธิ์เชื่อมจิตเชื่อมใจเชื่อมอะไรต่างๆนะผมเห็นเนี่ยเชื่อมแก๊สอย่างเดียวเพราะนั้นก็ฝากว่าอย่าไปปลูกฝังลูกในทางที่มัน ผิดผิดถูกถูกอะไรต่างๆนะ ถ้าอยากจะอบรมศาสนาอะไรถ้าคิดว่าไม่นับถือพระพุทธเจ้าก็ ตั้งศาสดาใหม่เลยเป็นศาสดาเด็กอะไรก็ว่าไปก็ฝากไว้ นะครับนะก็อบรมลูกหลานนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องใกล้ตัวครับ เรื่องใกล้ตัวนะครับอากาศร้อนไฟไหม้หม้อแปลงลุกไหม้ ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาเนี่ยอันนี้ก็ฝากการไฟฟ้าไปดูนะใครบ้านอยู่ใกล้หม้อแปลงอะไรก็ต้องระวัง นะครับเนี่ยอากาศร้อนหม้อแปลงลุกไหม้ไฟไหม้ น่ากลัวนะผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ย น่ากลัวเพราะนั้นก็การไฟฟ้าดูแลด้วย นะไม่ใช่อากาศร้อนก็กูก็ไม่อยากออกข้างนอกนั่งแม่งในห้องแอร์นั่งเล่นเกมกันนะครับนะอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะนั้นก็การไฟฟ้าไปดูด้วย เดินสายออกไปดูสินะที่ไหนบ้างอากาศร้อนสายไฟเก่าๆหม้อแปลงเก่าก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ใช่ไฟไหม้ ประชาชน ตายก่อนนะถึงไป ทำนะจริงไหมครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วย นะครับ นะ เชื่อมจิตกับเชื่อมกล้วยต่างกันยังไง ผมว่าเชื่อมจิตไม่มีจริงแต่เชื่อมกล้วยยังอร่อยนะกล้วยเชื่อมเนี่ยผมชอบแต่พวกเชื่อมจิตเนี่ยมันไม่มีจริงไง นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปเชื่อมากเลยเชื่อไปเชื่อมาเนี่ยผมกลัวแม่งจะหลอน หลอนก็เดือดร้อนตำรวจต้องพาไปส่งไปหาหมอเดี๋ยวแม่งก็แย่งพวงมาลัยตำรวจอีกตำรวจก็ต้อง เสียหลักล้มตายกันเอง อย่าไปเชื่อมากเพราะไม่ใช่เรื่องจริงเชื่อมไปเชื่อมมาเดี๋ยวแม่งบ้า จริงไหมครับพี่น้องอย่าเชื่อมเยอะ นะไปเชื่อมแก๊สเชื่อมอะไรดีกว่า หรือไม่ก็เชื่อมถนนเชื่อมเมืองมอเตอร์เวย์อะไรดีกว่า นะนะเชื่อมไปเชื่อมมาผมว่าแม่งบ้า เดี๋ยวจะกลายเป็น นะจิตวิปริตผิดเพี้ยนกันหมดทั้งแม่ทั้งลูกอะไรแต่เดี๋ยวก็จะบ้ากันใหญ่แล้วถ้าไปทำมาเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนคนก็ต้องมองแล้วมาแล้วพวกเชื่อมจิต นะครับเขาก็กันแนะกันแหนกันจะอยู่ในสังคมยังไงนะครับ จริงๆถ้าผมเป็นพวกเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สเนี่ยผมก็ออกมาขอโทษประชาชนนะต่อไปเลิกเชื่อมแล้ว นะปิด Facebook TikTok ไปแล้วก็ไป ให้ลูกเราเป็นคนปกติทำมาหากินปกติดีกว่านะครับด้วยความเคารพนะไม่ได้พูดถึงใครแต่พูดภาพรวมๆว่าอย่าไปเชื่อมันเลย นะพอเขาถามว่าเชื่อมยังไงก็ตอบไม่ได้แล้วชิบหายแล้วสิ ก็กลายเป็นมโนโซเชียลไปอะไรที่ไม่เรื่องจริงแต่คิดว่าเรื่องจริงนะก็กลายเป็น อาการหลงผิดสำคัญผิดอะไรเนอะลองไปถามจิตแพทย์เด็กดูนะว่าลูกเราป่วยไหมอะไรต่างแล้วก็ฝากทุกคนนะทั่วๆไปไม่ได้หมายถึงใครละ จุกรู เชื่อมากเดี๋ยวเป็นเบาหวานเนี่ย FC เขาบอกผมนี่ก็เบาหวานเริ่มต้นนะ เพราะนั้นก็ผมก็ไม่อยากจะไปเชื่อมอะไรกับใครหรอก เชื่อมไปเดี๋ยวเบาหวานแม่งขึ้นหมอด่าอีกบอกพี่เดบอกแล้วอย่ากินอย่าเชื่อมมาก เพราะนั้นก็เลิกเชื่อมแล้วนะใครฟังอยู่หยุดเชื่อมได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีนักกฎหมายทนายความออกมาท้าคนนี้ฟ้องคนนั้นคนนี้ผมว่านะถ้าอยากจะฟ้องใครก็ไปฟ้องไม่ต้องมาท้ากันหรอก นะไม่มีใครก็กลัวใครอะไรกันหรอกนะวันๆก็เดี๋ยวก็ต้องฟ้องคนนี้ฟ้องคนนี้ฟ้อง นะก็ใครจะฟ้องร้องก็ไปฟ้องครับ ไม่ต้องมาโพสต์ท้าทายเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงอะไรต่างนะก็ปากไว้ เพื่อนร่วมวิชาชีพน้องๆลูกๆหลานๆต่างๆกูก็60 กว่าแล้ว นะกูเห็นแม่งท้ากันเหลือเกิน นะเดี๋ยวกูจะฟ้องคนนี้ฟ้องคนนี้ นะก็มึงอยากจะฟ้องใครมึงก็ฟ้องไปมึงไม่ต้องมาโพสต์อะไรหาไม่มีใครก็กลัวหรอก นะครับนะมันก็จะกลายเป็นเขาจะมองว่าเป็นพวกไอ้หมาเห่าใบตองแห้ง นะถ้าเป็นหมาก็ต้องเป็นอย่างซาร่าเนี่ย ใครแย่งชามข้าวเนี่ยกูกัดหมดเลยอย่างซาร่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมาคุณภาพ นะอย่าเป็นหมาประเภทเห่าใบตองแห้งเดี๋ยวกูจะฟ้องกูจะฟ้องมึงอยากจะฟ้องใครมึงก็ไปฟ้องไป นะอันนี้ก็พูดภาพรวมนะครับมีคนก็ถามมาก็เลยตอบว่าคือมึงอยากจะฟ้องใครก็ฟ้องไม่ต้องไปขู่ฟ้อง นะ เนี่ยเป็นหมาพันธุ์อะไรที่สุดหรือไงก็เป็นหมาซาร่า ซาร่าเนี่ยแม่งใครหยิบชามข้าวกูนะขนาดยายกูยังงับเลย นะนะเพราะกูรักษาสิทธิ์ของกูนะยายไม่น่ามาหยิบชามข้าวหนูเลยหนูก็เลยต้องงับยายพองับเสร็จเอ้าตายหานี่ยายเองนี่ นะมองตาเราห้อยเลยหนูขอโทษนะแต่หนูงับยายไปแล้ว นะลูกหลานยาวก็เลยบอกเรียกเทศบาลมาจับไป นะจับไปเลี้ยงแต่เทศบาลจับไปฆ่านะ ก็สงสารซาร่ามันเนี่ยแทนที่จะจับไปเลี้ยงกับจับไปฆ่านะ ไอคนที่จับไปก็บอกว่าไม่มีความรู้เรื่องการจับหมา ทำไปทำมาก็หมาตายมันก็คือการเจตนาฆ่าสัตว์เอง นะก็แนะนำให้รับสารภาพไปนะศาลก็ลงโทษสถานเบา6 เดือนอะไรประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็รอการลงโทษไปว่าพฤติกรรมมันชัดจะบอกว่ามีเจตนาไม่ได้อะไรหาไปจับบีบคอหมาจนหายใจไม่ออกตาย นะ มันไปไม่รอดหรอกรับสารภาพไป นะ นะผมก็เป็นคนรักหมา แล้วก็อยากจะบอกนะครับ นะจะมีหมาเมื่อพร้อมมีเมียเมื่อพร้อม มีลูกเมื่อพร้อมหมายความว่า เราจะเลี้ยงหมาเราต้องพร้อม เราต้องศึกษาหาความรู้ธรรมชาติของสัตว์มีสถานที่มีเวลาดูแลเขามีมาตรการในการป้องกันไม่ให้หมามากัดตัวเราเองหรือกัดบุคคลอื่นเราต้องพร้อมอย่างผมเนี่ยพร้อม หมาผม4 ตัว นะบางแก้วผสมไอ้สิงโตตายหาไปแล้วอันนั้นก็กัดผม2 รอบผมไม่ได้โกรธเลย นะเพราะมันอาจจะไม่พอใจผมบางเรื่องอะไรก็ช่างแม่งมันกัดผมเสร็จมันก็ยังเข้ามามองผมอีก นะนี่ถ้าเป็นคนแล้วผมก็ยิงทิ้งแล้วนี่เป็นหมาผมเลี้ยงมันมาเราก็ช่างแม่งหลังจากนั้นแม่งก็กัดกูอีก นะ ต่อมาเนี่ยไอ้บางแก้วผสมนี่น่ากลัวตอนนี้เรียกมาเลี้ยงบางแก้วแท้ๆเลย ก็คือไอ้โชคไกดีอยู่ที่รัชดา36ไอ้นี่ก็เหมือนกันก็เป็นคนรักนวลสงวนตัวเวลาจะจับอะไรต่างๆต้องเข้าด้านหน้าให้มันเห็นว่า พ่อจะอยากจะจับลูบหัวมึงหน่อยนะ ให้มันเห็นค่อยๆลูบช้าๆมันก็ไม่ว่าอะไรแล้วก็บอกพ่อขออนุญาตอุ้มนะลูกมันไม่ว่าอะไร พอมันหันหน้ามาปุ๊บเราก็ต้องปล่อยแล้วพ่อปล่อยกูนะ เดี๋ยวหนูจะกัดพ่อไม่เป็นไรกูลูกมันเกิดเกล้านะไอ้โชค ส่วนไอ้ดีมันก็เป็นกระบางแก้วเหมือนกันแต่ว่า นะก็คล้ายๆสุนัขจิ้งจอกมันก็น่ารักไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ไอ้เฮงไอ้ไรก็หมาไทย อันนี้ก็เป็นหมาสพเจอหน้าปุ๊บก็เลียหางกระดิกเลย นะปฏิบัติหน้าที่สพนะครับ ก็เล่าให้พี่น้องฟังครับ เอาข่าวใกล้ตัวใกล้ใจก่อนแล้วเดี๋ยวไปข่าวบิ๊กโจ๊กเอกสารรั่วอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดัง นะ EP 2ต่อมานะเรื่องบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อก็ยังอีกนานนะเพราะว่าโจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นตำรวจคนดัง นอกจากเขาจะเป็นรองผบ.ตร.แล้วเขาเป็นขวัญใจมหาชน ที่ผ่านมาเขาก็สร้างผลงานช่วยเหลือประชาชนไว้เยอะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะ คิดไม่ออกบอกโจ๊ก เห็นนะคิดไม่ออกบอกโจ๊ก โจ๊กเป็นตำรวจที่พูดจาปากหวานส่วนจะก้นเปรี้ยวหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ เพราะผมไม่เคยไปดูดก้นครับ นะ บิ๊กโจ๊กนี่ฉายาหวานเจี๊ยบ แมวเก้าชีวิตอ๋อนะ คิดไม่ออกบอกโจ๊กใครมีเรื่องอะไรคดีไม่คืบหน้าบอกโจ๊กนะโจ๊กพร้อมที่จะเข้าไปสั่งการอะไรต่างๆบี้เลยนะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นตำรวจเป็นอะไรต่างนี่ก็คือคุณงามความดีของโจ๊กหวานเจี๊ยบ แต่ตอนหลังนี่ตกที่นั่งลำบากโดนตำรวจนครบาลแจ้งความข้อหา นะครับนะอะไรฟอกเงิน นะตกที่นั่งลำบากตอนนี้กลายเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาแต่ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะให้ความเป็นธรรมกับหวานเจี๊ยบหน่อย เรื่องดีๆเขาก็มีนะหวานเจี๊ยบอะแต่ว่าเรื่องที่ไม่ดีคือถูกกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าฟอกเงิน ตอนนี้ก็ตกที่นั่งลำบากไม่ไปตามหมายเรียกโดนศาลออกหมายจับถูกสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีหลายหลายเรื่องหลายราวพวกเกี่ยวกับพนันออนไลน์อะไรต่างๆนะครับคดีก็ไปอยู่ที่สำนักงานปปช.แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะหวานเจี๊ยบกำลัง รับเวรรับกรรมถูกกล่าวหาอยู่แต่เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหานะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ให้ความเป็นธรรมกับโจ๊กหวานเจี๊ยบด้วย นะผมเนี่ย ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับโจ๊กหวานเจี๊ยบนะแต่ก่อนนี้ผมก็เชียร์นะสมัยแกมีอำนาจผมชอบผลงานดีแต่พอโดนกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินเนี่ยผมเริ่มเอ๊ะ ทำแม่งแล้วเฮ้ย อะไรวะ เป็นตำรวจน้ำดีเป็นรองผบ.ตร.อ้าวทำไมโดนกล่าวหาเรื่องฟอกเงินช่วงหลังๆเนี่ยผมก็เริ่มทำแม่งเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กโจ๊กอันนี้ตรงๆนะ นะผมไม่ใช่แบบนำเสนอข่าวใส่ร้ายบิ๊กโจ๊กไม่ใช่นะผมไม่ใช่ คนประเภทนั้น ผมว่ากันตามหลักฐานตามเนื้อผ้าตามพยานหลักฐานศาลท่านก็ออกหมายจับมาแล้วน่าเชื่อว่าน่าจะได้กระทำความผิดก็ว่ากันไปส่วนโจ๊กก็สู้กันไป นะเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจมีอะไรก็กดแม่งไปนะครับนะก็เปิดการมองเห็นแล้วก็ช่วยกันแชร์ นะครับ